หัวหน้าคณะคือคุณบรรจงบุษราคำวงศ์ผู้ฝึกสอนคุณกนกกุละวงศ์กับคุณอภิเดชสิทธิหิรัน อาวุธที่หนักของหยกน้อยแฟร์เท็กซ์คือหมัดซ้ายหนักมาก เข่าวงในดีเตะซ้ายใช้ได้นะครับนี่คือรายละเอียดพอสมควรจาก หยกน้อยแฟร์เท็กซ์ครับ ที่คุณทรงชัยได้กราบเรียนท่านผู้ชมว่าจะ รอรับจดหมายจากท่านนะครับก็ส่งง่ายๆส่งมาที่สำนักงานนิตยสารคู่สร้างคู่สมซึ่งจะได้ไม่ต้องบอกรายละเอียดของที่อยู่นะครับ ส่งมาโดยตรงและก็ได้โปรดแสดงความคิดเห็นชอบหรือไม่ชอบอย่างไหนเพียงใดครับ
ครับคุณดำรงฮะขณะนี้เวลาสี่ทุ่มกับ ยี่สิบสองนาฬิกากับอีกเจ็ดนาทีแล้วเราพาท่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีดูมวยกันสดๆเลยนะครับมวยวันนี้ค่าตัวรางวัลประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทแต่เราถ่ายทอดสดๆนะครับไม่ใช่เป็นการเทปฉะนั้นท่านผู้ชมหลายท่านเหลือเกินและก็หลายจำนวนมากเหลือเกินว่าเราถ่ายเทปหรือถ่ายทอดสดฉะนั้นเราขอกราบเรียนว่าทั้งคุณดำรงพุทธานและกับผมทรงชัยรัตนสุบรรณเนี่ยเราถ่ายจริงๆเวลานี้เรามานั่งกันอยู่ที่ขอบเวทีของสนามมวยเวทีลุมพินี
ครับก็ลองพูดกันได้นี้ฮัลโหลฮัลโหลขณะนี้นั่งอยู่ที่นี่นะฮะเชิญครับคุณวรวุฒิโรจนพานิชครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการพันตรีพินิจวงศิลป์วิเศษนะครับ กรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่ศรีนินมีเพชรกับพีระเนาวังวลานะครับ จอมโวเชิญยิ้มฝ่ายแดงกาดซ้ายออกนะครับหยกน้อยแฟร์แท็ก ฝ่ายน้ำเงินก็กาดขวาออกแล้วก็นุ่งกางเกงสีฟ้านะครับขลิบด้วยสีน้ำเงินที่รอบเอวแล้วก็ด้านข้างยกนี้ก็เป็นยกที่หนึ่งครับ นักมวยทั้งสองก็มาจดจ้องกันที่กลางเวที จอมโวนั้นรู้สึกว่ารูปร่างจะ สูงใหญ่กว่าหยกน้อยเล็กน้อยนะครับหยกน้อยเตะตัดขาซ้ายเลยครับ หยกน้อยแฟร์แท็กฝ่ายน้ำเงิน จอมโวนี่ขยับเดินเข้าไปอย่างช้าๆนะครับ ทั้งคู่ก็รู้สึกว่าระวังตัวกันนิดหน่อยนะครับหยกน้อยเตะซ้ายลำตัวได้ทีนึง จอมโวนี่หมัดหนักนะครับ จอมโวเอาเท้าซ้ายแหย่เบาๆ แล้วก็ขยับเดินเข้าไปหาหยกน้อยอย่างช้าๆหยกน้อยเอาหมัดทั้งสองข้าง ผลักจอมโวออกไปนะครับ หยกน้อยโยนเข่าซ้ายไม่ถึงลำตัวนะครับ จอมโวยับซ้ายแล้วก็ต่อยขวาเบาๆหยกน้อยเตะซ้ายสูงต้นแขน จอมโวเดินเข้าไปต่อยขวาเบาๆนะครับ หยกน้อยถีบขวาที่ต้นขายันไว้ หยกน้อยตบหมัดขวาแล้วก็ถอยฉากออกมาวนมาที่กลางเวที แล้วก็ต่อยซ้ายเข้าที่หน้าของจอมโวบ้าง จอมโวยับซ้ายนะครับหยกน้อยเตะซ้ายลำตัว หยกน้อยยับขวาจอมโวยับซ้ายแลกกันคนละหมัด หยกน้อยเตะซ้ายจอมโวต่อยขวาแล้วก็เตะซ้ายอัดลำตัวสวนเข้าไป หยกน้อยต่อยซ้ายที่หน้าจอมโวนะครับ จอมโวยับซ้ายต่อยขวาลำตัว หยกน้อยโยนเข่าซ้ายนะครับติดที่ต้นขา จอมโวก็เสียจังหวะนิดนึงหยกน้อยยับขวาที่หน้า ยกนี้เพิ่งยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับหยกน้อยเตะซ้ายสูงต้นแขนจอมโวต่อยขวาต่อยซ้ายลำตัวเตะขวาที่ลำตัวอีกทีนึง จอมโวนี่เวลาต่อยหมัดยังรู้สึก เก่งๆนะครับยังต่อยเบาๆอยู่ หยกน้อยถีบขวายันไว้อีก หยกน้อยถีบขวายันไว้ที่ต้นขาจอมโวเดินเข้าไปหยกน้อยเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวจอมโวเตะซ้ายหยกน้อยเตะขวาข้างนอกจอมโวเตะขวาที่ก้านคอเฉียดหน้าไป เรื่องชักจะร้อนแล้วครับ ตอนนี้หยกน้อยเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาจอมโวบ้างหยกน้อยยับขวาที่หน้า หยกน้อยเตะซ้ายที่ต้นแขนอีกทีหนึ่ง หมดยกที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สองกันต่อไปนะครับจอมโวเชิญยิ้มฝ่ายแดงกับหยกน้อยแฟร์แท็กฝ่ายน้ำเงินหยกน้อยสวิงหมัดขวาที่กกหูจอมโว หยกน้อยเป็นฝ่ายเดินไล่จี้จอมโวเตะซ้ายเข้าที่ต้นแขนทีหนึ่งจอมโวเตะขวาเข้าที่ลำตัวบ้าง หยกน้อยเดินเข้าไปนะครับยับขวาที่หน้า หยกน้อยหมัดขวายับไว้นะครับ หยกน้อยยับขวาอีกหมัดหนึ่งเตะซ้ายต้นแขนอีกทีหนึ่ง จอมโวเตะขวาหยกน้อยต่อยขวาที่หน้า หยกน้อยขยับตัวเข้าไปสวิงหมัดขวาเข้าที่ลำตัวนะครับ หยกน้อยเตะตัดขาซ้ายอีกทีหนึ่ง หยกน้อยโยนเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัว จอมโวประคัดขวาที่ปลายคางในหมัดหนึ่งครับ หยกน้อยยับขวาอีก จอมโวถีบซ้ายหยกน้อยเตะซ้ายที่ต้นแขนของจอมโว หยกน้อยหมัดขวาสวิงหมัดขวาคล่อมหัวไป หยกน้อยยับขวาที่หน้าหยกน้อยถีบขวาที่ต้นขายันไว้ จอมโวก็พยายามสายตามองหาจังหวะเหมือนกันหยกน้อยถีบขวายับขวาที่หน้า หยกน้อยสวิงหมัดขวาที่กกหูอีกหมัดหนึ่งจอมโวยับซ้ายเตะขวาลำตัวหยกน้อยเตะขวาต้นแขน หยกน้อยเดินเข้าไปถีบขวานำนะครับ ยกนี้เป็นยกที่สองหยกน้อยยับขวาที่หน้า หยกน้อยเตะซ้ายต้นแขนอีกทีหนึ่ง จอมโวเตะขวาหยกน้อยสวิงหมัดขวาเข้าที่กกหูของจอมโวหยกน้อยโยนเข่าซ้ายที่ลำตัวอีก จอมโวถีบซ้ายยันไว้บ้างนะครับจอมโว โดดเข่าลอยด้วยเข่าขวาที่ลำตัวพยายามจะจับคอหยกน้อยนะครับหยกน้อยผลักออกไป หยกน้อยยับขวาที่หน้าอีก จอมโวถีบขวายันไว้หยกน้อยต่อยซ้ายที่หน้า หยกน้อยต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดนึง หยกน้อยเตะซ้ายพับนอก จอมโวต่อยขวาหยกน้อยเตะตัดขาซ้ายอีกหยกน้อยเตะซ้ายต้นแขนทีนึงจอมโวเตะซ้ายลำตัวหยกน้อยตบหมัดขวาที่กกหู ของจอมโวนะครับ หยกน้อยยับขวาเข้าที่หน้าอีกหมัดนึง จอมโวยับซ้ายบ้าง หยกน้อยเตะตัดขาซ้ายจอมโวต่อยซ้ายเตะขวาหยกน้อยเตะขวาลำตัวจอมโวเดินเข้าไปจอมโวโยนเข่าขวาแล้วหยกน้อยก็โยนเข่าซ้ายนะครับ แลกกันคนละที หยกน้อยยับขวาที่หน้าอีก หยกน้อยถีบขวายันไว้ ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับท่านผู้ชม จอมโวโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวหยกน้อยก็ยับขวายันไว้ หยกน้อยยับขวาที่หน้าอีก หยกน้อยเตะซ้ายต้นแขนจอมโวก็เตะขวาที่พับนอกหมดยกที่สองครับ ท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สามกันต่อไปนะครับจอมโวเชิญยิ้มฝ่ายแดงกับหยกน้อยแฟร์แท็กฝ่ายน้ำเงิน หยกน้อยยับขวาที่หน้าของจอมโวหยกน้อยถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง หยกน้อยพยายามเดินเข้าไปหาจอมโวอย่างช้าๆนะครับ หยกน้อยเตะซ้ายลำตัวจอมโวก็ขยับเหมือนกันเลยครับจอมโวเตะขวาหยกน้อยต่อยขวาลำตัว หยกน้อยยับขวาเตะขวาที่พับหน่อยทีนึง ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ท่านกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดรายการยอดมวยเมืองสยาม ซึ่งยังไม่เคยมีใครจัดถ่ายทอดสดระดับนี้มาก่อนนะครับค่าตัวนักมวยก็เป็นล้านบาทนะครับเป็นการถ่ายทอดสดจริงๆจากบริษัทยอดมวยดังดูการถ่ายสดจากช่องเก้าสมท แล้วก็ถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินีในขณะนี้นะครับ จอมโวเดินไล่จี้เข้ามาจอมโวเตะขวาเข้าที่ลำตัวหยกน้อยเตะซ้ายหมัดซ้ายผลักออกไป หยกน้อยตะวิงหมัดขวาที่หน้าเฉียดไปจอมโวโยนเข่าขวาที่ลำตัวหยกน้อยอัดเข่าซ้ายต้นขาบ้างหยกน้อยต่อยซ้ายจอมโวเตะขวาลำตัวหยกน้อยหมัดขวายันมาเตะขวาที่พับใน โยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวต่อยซ้ายที่หน้าต่อยขวาที่หน้า จอมโวเดินไล่จี้เข้าไปหยกน้อยผลักจอมโวไปหยกน้อยเตะซ้ายต้นแขน หยกน้อยต่อยขวาที่หน้าจอมโวเดินไล่จี้เข้าไปหยกน้อยเตะซ้ายลำตัวจอมโวต่อยซ้ายที่หน้าจอมโวโยนเข่าขวาที่หน้าท้องหยกน้อยต่อยซ้ายที่หน้า หยกน้อยเตะซ้ายต้นแขนอีกจอมโวต่อยขวาต่อยซ้ายเตะขวาที่ต้นแขนหยกน้อยต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปหยกน้อยทิ้งหมัดขวาที่หน้าอีกหมัดนึง จอมโวถีบขวายันได้บ้าง จอมโวถีบขวายันว่าโยนเข่าขวาที่ต้นขานะครับ จอมโวต่อยขวาหยกน้อยต่อยขวาจอมโวต่อยขวาเตะขวาลำตัวหยกน้อยโยนเข่าขวาลำตัวจอมโวต่อยซ้ายที่หน้าโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวอีกทีนึงกระโดดเข่าลอยเลยครับหยกน้อยต่อยซ้ายที่หน้า เข่าลอยท่านน็อกก็หมื่นบาทจากแอนตาซินนะครับเหมือนเดิม เพื่อเป็นการอนุรักษ์แม่ไม้ศิลปะมวยไทยนะครับการคอศอกกลับเข่าลอยน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทย ทั้งสามอย่างนี้ก็หมื่นบาทนะครับจระเข้ฟาดหางก็สามหมื่นบาทจากแอนตาซินเลยครับ หยกน้อย ยับขวาแล้วก็เตะซ้ายก็ที่ลำตัว หยกน้อยเตะซ้ายพับในอีกทีนึง จอมโวเดินเข้าไปต่อยขวาต่อยซ้ายโยนเข่าขวาที่หน้าท้องหยกน้อยเตะซ้ายพับนอกจอมโวเดินเข้าไปหยกน้อยโยนเข่าซ้ายต้นขาต่อยขวาที่หน้ามาถึง จอมโวโยนเข่าซ้ายลำตัวหยกน้อยเตะตัดขาซ้ายจอมโวโยนเข่าขวาลำตัวหยกน้อยเตะซ้ายต่อยซ้ายจอมโวต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายนี่แล้วก็โยนเข่าซ้ายลำตัวอีกทีนึง ชักสนุกแล้วครับ หมดยกที่สามครับ
ยาวไปนิดนึง หรือเวลาที่นี่เร็วไปหน่อย ท่านผู้ชมครับถ้ามีการชนะด้วยเตะก้านคอหรือว่าเข่าลอยก็แอนตาซินให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจระเข้ฟาดหางแอนตาซินก็สนับสนุนเอกลักษณ์มวยไทยให้ สามหมื่น บาทครับ
ครับมาชมยกที่สี่กันต่อไปนะครับจอมโวเชิญยิ้มฝ่ายแดงกับหยกน้อยแฟร์แท็กฝ่ายน้ำเงิน จอมโวตีเข่าขวาหยกน้อยต่อยขวาจอมโวตีเข่าซ้ายลำตัว ทั้งคู่มากอดปล้ำกันที่มุมเวทีหยกน้อยตีเข่าขวาลำตัว หยกน้อยพยายามจับคอจอมโวเลยครับจอมโวก็จับคอหยกน้อย จอมโวโยนเข่าขวาหยกน้อยสวิงหมัดขวาคล่อมหัวไป จอมโวโยนเข่าซ้ายลำตัวอีก หยกน้อยเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าหมัดขวายันไว้ต่อยขวาที่ ศอกคอแล้วโยนเข่าซ้ายจอมโวก็โยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัวโยนเข่าขวาที่หน้าท้องหยกน้อยเตะตัดขาซ้ายต่อยซ้ายที่หน้าหยกน้อยต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่งหยกน้อยโยนเข่าซ้าย จอมโวเตะซ้ายต้นแขนหยกน้อยเตะซ้ายต้นแขนจอมโวต่อยขวาประคัดขวาโยนเข่าขวาลำตัวยับซ้ายต่อยขวาที่หน้า จอมโวโยนเข่าขวาลำตัวอีกจอมโวเบี่ยงตัวหยกน้อยตีเข่าขวาที่หน้าท้องอีกทีหนึ่ง หยกน้อยเตะตัดขาขวาแล้วก็ถอยฉากมา จอมโวถีบขวายันไว้หยกน้อยเตะซ้ายเข้าที่หน้าแข้งของจอมโวนะครับเดินไล่จี้เข้าไป หยกน้อยมาคัดขวาเข้าที่ลำตัว หยกน้อยตีเข่าขวาที่ลำตัวจอมโวผลักหยกน้อยต่อยซ้ายเตะขวาลำตัวเป็นชุดเหมือนกันนะครับ หยกน้อยเตะซ้ายพับน้อยทีหนึ่งหยกน้อยต่อยขวาที่หน้า จอมโวถีบขวายันไว้ จอมโวโยนเข่าขวาที่หน้าท้อง หยกน้อยถีบขวานะครับจอมโวหมุนตัวออกมา หยกน้อยเตะซ้ายเข้าที่ลำตัวจอมโวโยนเข่าขวาที่หน้าท้องอีกทีหนึ่งจอมโวถีบขวายันไว้ จอมโวถีบขวายันไว้อีก จอมโวเตะขวาต้นแขนเขาหยกน้อยนะครับ จอมโวถีบขวามาหยกน้อยสวิงหมัดขวาเฉียดหน้าไป จอมโวยับซ้ายที่หน้า จอมโวยับซ้ายอีกหยกน้อยก็ยับขวา หยกน้อยโยนเข่าซ้ายบ้างจอมโวเตะขวาลำตัว จอมโวเดินไล่จี้ไปยับซ้ายแล้วก็เตะขวาที่ลำตัวดังฉาดใหญ่ทีเดียว หยกน้อยโดดเตะซ้ายเข้าที่ต้นแขนบ้าง หยกน้อยเป็นฝ่ายเดินไล่จี้เข้าไปบ้างนะครับหยกน้อยยับขวาที่หน้าหยกน้อยต่อยซ้ายลำตัว จอมโวเตะขวานะครับหยกน้อย เดินไล่จี้ไปจอมโวเตะขวาต้นแขนติดกันสองที หยกน้อยเดินไล่จี้เข้าไปอีกหยกน้อยมาคัดขวาเข้าที่ปลายคางไม่โดนนะครับหยกน้อยเตะซ้ายลำตัว จอมโวมาคัดขวาที่ปลายคางบ้างจอมโวเตะขวาที่ต้นแขน เข้าที่ลำตัว จอมโวถอยฉากมาหยกน้อยเตะซ้ายอัดลำตัวหยกน้อยสวิงหมัดขวาเฉียดหน้าไป หยกน้อยเอาหมัดขวาผลักจอมโวไปจอมโวก็หมุนตัวมานะครับหยกน้อยเตะซ้ายต่อยซ้ายจอมโวต่อยขวาลำตัวเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่งเตะขวาไม่โดนครับเตะซ้ายก้านคอ ปรากฏว่าหยกน้อยถึงกับล้มลงไปที่พื้นเวทีครับกรรมการนับแปด เก้า สิบนับถึงสิบครับเป็นอันว่าจอมโวเชิญยิ้มเป็นฝ่ายชนะน็อกหยกน้อยแฟร์แท็กด้วยการเตะก้านคอเตะซ้ายครับแล้วก็รับหมื่นบาทจากแอนตาซินครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์แม่ไม้ศิลปะมวยไทยครับลูกนี้เป็นการเตะก้านคอครับเตะก้านคอ หยกน้อยแฟร์แท็กก็พ่ายน็อกเอาท์ไปในการชกยกที่สี่ครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับภาพ slow motion ครับนี่แหละครับเห็นอย่างชัดเจนทีเดียวเต็มหน้าแข้งเลยครับ เตะซ้ายเข้าที่ก้านคอนะครับหยกน้อยถึงกับ ล้มทั้งยืนเลยครับแล้วก็ถูกนับสิบพ่ายน็อกเอาท์ไปในการชก ยกที่สี่ครับรับเงินหมื่นบาทจากแอนตาซินครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์แม่ไม้ศิลปะมวยไทยครับ